สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม allstarwar เกมมือถือรวมตัวละครอนิเมะจัดทีมต่อสู้ เปิดใหม่บนสโตร์ไทยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหา วิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนสำหรับเกมนี้สายฟรี สายเติมน้อยเล่นได้สบายๆครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่คำสั่ง Exchange Code ครับ ให้เรากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละคร ผมขออนุญาตขึ้น tier ตัวละครให้นะครับ tier ตัวละครก็ตามนี้เลยครับผม ก็จะมีทั้งหมด 6 tier นะ มี Triple S Double S Tier S Tier A Tier B และก็ Tier C นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ใน tier ต่างๆนะครับ สำหรับ tier Triple S นะครับผม จะมีแค่ 3 ตัวละครที่ติด meta นะครับผมนะณปัจจุบันนะตอนนี้เนาะจะเป็นระดับ UR นะครับผมจะมีตัวละครนะครับผมหนวดขาวโกโจแล้วก็คิริโตะเนาะ สามตัวละครนี้จะติด meta นะครับทุกคนนะ เก่งนะโคตรเก่งเลยนะครับผมอันดับ 1 อันดับ 2 ต้องมีอยู่ในทีมแน่นอนนะครับผมมันสามารถใช้เล่นนะครับผมทั้ง PVP PVE เล่นได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นตะลุยด่าน ลงบอสไต่หอคอย ลง dungeon บอสกิลอะไรพวกนี้เนาะสามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับผมนะแต่ผมแนะนำให้ทุกคนหาตัวซ้ำด้วยเนาะแต่ระดับ UR นะครับผมของเกมนี้ เราไม่สามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะทุกคนนะ เราต้องหาได้จากกิจกรรมแล้วก็เติมเงินเท่านั้นนะครับผมนะ แต่ไม่แน่ว่าในอนาคตมันอาจจะเพิ่มเข้ามาในตู้กาชาเนาะสำหรับ 3 ตัวละครนี้นะครับผมเก่งนะติด meta นะครับผมใครมีอยู่ในทีมหรือว่า ใช้นะครับผมตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะถ้าใครมีอยู่ในทีมเนาะสำหรับหนวดขาวโกโจแล้วก็คิริโตะนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมหาตัวซ้ำนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะอัพดวงอัพดาวนะครับ ถ้าใครมี3ตัวละครนี้เล่นได้สบายๆนะครับผม ถัดมาครับผม tier Double S ครับ สำหรับ tier นี้นะครับผมจะมีตัวละครระดับ UR ติดมาอยู่2ตัวเนาะนะครับ แน่นอนนะครับผมสำหรับเกมนี้ระดับ UR มันจะไม่สามารถหาได้จากตู้กาชาเนาะ นะครับให้เราตัดทิ้งไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับ ให้เรานะผมสุ่มหานะครับพวกตัวละครที่เป็นระดับ SSR บวกเนาะตั้งแต่อิทาจิเพนหกวิถี เมงุมิ คาคาชิอะไรพวกนี้เนาะ พวกระดับ SSR บวกของเกมนี้ผมมันจะ มีอยู่ในตู้กาชาทุกตัวนะครับผมเนาะ ให้เราสุ่มหาได้เลยนะครับผมเกมนี้ผมแนะนำเนาะ ให้สุ่มหาให้ได้ตัวซ้ำนะครับนะขึ้น6ดาวเล่นได้สบายๆแน่นอนนะครับผมนะสำหรับเกมนี้เนาะ สำหรับ ตัวละครที่อยู่ใน tier Double S นะครับผมแนะนำให้สุ่มให้ได้นะครับผมพวกตัวละครระดับ SSR บวกนะครับผมเก่งทุกตัวนะครับมันจะเป็นตัวละครระดับ core เนาะ สามารถ เล่นได้ทั้ง PVP และ PVE นะครับ ตะลุยด่านลง dungeon ตีบอสนะครับเล่นได้หมดเนาะ แล้วก็ สามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะแต่ผมแนะนำให้หาตัวซ้ำเนาะอัพดาวให้เยอะๆไปเลยนะครับผมนะใครที่เป็นสายฟรีก็แนะนำให้สุ่มหานะครับผมให้ได้เนาะพวกตัวละครระดับ SSR บวกของ tier Double S นะครับ ถัดมาครับผม tier S ครับสำหรับ tier นี้นะครับผมเราจะได้รับตัวละครฟรีเนาะจะเป็นชอปเปอร์นะทุกคนตัวแรกเลยนะครับระดับ SSR บวกเนาะ ตัวนี้มันก็ดีนะเป็นตัว sup ที่ดีนะครับผมนะ แล้วก็อีกหลายๆตัวนะตัวเกมมันจะแจกเนาะได้รับจากสุ่ม 1,000 ครั้งอยู่นะมันจะแจกให้เราเรื่อยๆนะแล้วก็พวกตัวกาชาอะไรก็แจกเรื่อยๆเนาะ ก็ตามที่ผมบอกเนาะเพราะว่าเกมนี้มันจะให้เราสุ่มหาตัวละครระดับสูงสุดอยู่ที่ SSR บวกนะครับผมนะให้เราสุ่มให้ได้เลยเนาะ สำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมแนะนำให้ปั้นชอปเปอร์นะครับแล้วก็โซโลเนาะแล้วก็ อิจิโกะแล้วก็จะได้รับฟรีเนาะ ช่วงต้นเกมนะครับผมแจกฟรีนะแล้วก็ ชิริวนะครับผมนะ ผมแนะนำให้ปั้น ตัวที่ผมบอกเนาะชอปเปอร์ โซโลไลคาเงะ อิจิโกะแล้วก็ชิริวนะครับผมนะ ตัวละครนี้ก็ใครที่เป็นสายฟรีก็แนะนำให้ปั้นเลยเนาะ ยิ่งเราสุ่มได้ตัวซ้ำยิ่งดีนะครับผมนะ มันก็เล่นได้ทุกคอนเทนต์เหมือนกันนะแต่มันจะเก่งไม่เท่าพวกตัวละครระดับ Double S แล้วก็ Triple S นะทุกคนนะ แต่เอาไว้ตีบอสตะลุยด่านก็ได้อยู่นะครับผม ถัดมา tier A ครับผม tier นี้นะครับ ผมแนะนำนะถ้าใครจะปั้นนะครับผมแนะนำให้ปั้น เซลล์เนาะแล้วก็ พระเอกของมหาเวทผนึกมารนะผมจำชื่อไม่ได้ครับ สองตัวนี้นะผมแนะนำให้ปั้นเลยเนาะยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งนะครับผมนะแต่มันจะติดอยู่แค่ tier A เนาะนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตั้งแต่ต้นเกม ก็พอนะไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวนะครับผมนะ ถ้าปั้นก็เปลืองทรัพยากรนะครับ ถัดมาครับผม tier B นะครับ tier นี้ก็ใช้ดีแค่ตอนต้นเกมแค่นั้นนะถ้าเราหาตัวซ้ำไม่ได้ก็แนะนำไม่ให้ปั้นนะครับใช้แค่แต่ตอนต้นเกมก็พอแล้วนะครับ สำหรับ tier C นะผมระดับ SR เนาะอันนี้ก็มีติดไว้ในดีก็พอแล้วเนาะไม่แนะนำให้ปั้นใช้นะครับผมนะ ผมขออนุญาตสรุปให้เลยละกันนะครับผมใครที่เป็นสายเติมน้อยเนาะ ให้สุ่มหาตัวละครที่อยู่ใน tier ไม่ใช่สุ่มหาให้หาตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S นะครับระดับ UR เนาะแล้วก็2ตัวที่อยู่ใน tier Double S นะครับผมจะดีมากเนาะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับผมให้หาตัวละครที่อยู่ใน tier Double S ระดับ SSR บวกนะครับผมนะพวกนี้เก่งแน่นอนนะครับผมนะ แล้วก็เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้ทุกตัวนะครับผมระดับ SSR บวกนะแล้วก็เกมนี้มันจะอัปเดตตัวละครเข้ามาอยู่เนาะ ในอนาคตนะครับผมจะมีพวกตัวละครลูฟี่เทพนิกะนะ แล้วก็ดิโอเนาะ จากโจโจ้นะครับแล้วก็โจทาโร่นะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวนะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ patch แรกเนาะ ตัวละครที่จะรออัปเดตก็รอดูในอนาคตนะครับผม ต่อไปควรรีไอดีตอนไหนเราเล่นถึง ด่าน 5-15 นะครับผมนะใช้เวลาเล่นประมาณ 10 ถึง 15 นาทีประมาณนี้นะครับผมอันนี้เร็วสุดแล้วนะ ให้เรากดย้อนกลับออกมาครับ ให้เรามากรอกโค้ดครับผมที่ Exchange Code เนาะกรอกโค้ดได้เลยเนาะ จากนั้นให้เรากดรับนะครับที่ซองจดหมายตรงนี้ที่เป็น item code เนาะที่เรากรอกนะครับกดรับให้หมดเลยแล้วก็ให้เรากดรับนะครับผมที่มันขึ้นแจ้งเตือนสีแดงแบบนี้เนาะกดรับให้หมดเลยนะครับผม ในพวกกิจกรรมต่างๆเนาะ กดรับให้หมดเลยเนาะ พอเรากดรับแล้วนะครับผมเราจะได้รับ เป็นตั๋วกาชามาประมาณ70กว่าใบเนาะตรงนี้นะครับ72ใบนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็จะได้รับ เพชรนะครับผมมา ประมาณ700กว่าเนาะให้เรามาที่ ตู้กาชาปองครับผม summon ตรงนี้ ให้เรามาที่ตู้นี้นะ ตู้สีฟ้านะครับผม ให้เราสุ่มตู้นี้เนาะจะมีโอกาสสุ่มอยู่ที่ 72 roll นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดู preview ตัวละครเนาะ มันจะมีตัวละครระดับ SSR บวกนะเนี่ยไอ้พวกเพนนะอิทาจินะครับ เมงูมิเนาะแล้วก็ลอยมัสแตงเนาะพวกนี้นะที่อยู่ใน tier Double S นะครับผมเนี่ยระดับ SSR บวกทั้งหมดเลยนะครับผม เห็นไหมครับ แนะนำให้เน้นให้หาตัวซ้ำก่อนเนาะ นะครับใครที่เป็นสายฟรีนะครับผมนะแล้วก็สายเติมน้อยก็ สามารถปั้นได้เหมือนกันนะสำหรับ ตัวละครที่อยู่ใน tier Double S เนาะตามที่ผมบอกใน tier list เลยนะครับผมเห็นไหมครับมันมีโอกาสออกอยู่เนาะ แต่พวกธาตุมืดธาตุแสงพวกนี้มันจะออกยากเลยนะทุกคนนะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันเนาะ เราค่อยไปรีไอดีเอานะครับ70 roll ครับผมโอกาสในการเปิดเนาะ เกมนี้มันจะการันตีเนาะถ้าเราสุ่ม10 ครั้งการันตีตัวละครระดับ SSR แน่นอนนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันครับผมครั้งละ10ใบเนาะมีโอกาส70 roll ครับผมโอเค10 roll แรกครับ ไป โอ้โห SSR ครับผมโอเค tier อย่างต่ำนะ tier B นะครับ SSR อีกแล้ว ก็ tier B ครับผม อึ๊บโอ้โห SSR ตัวซ้ำครับ30 roll แรกเกลือแล้วนะ โอเค40 roll ปึ๊บโอ้โห ตัวนี้ก็ ยิ่ง tier ต่ำนะ tier B นะครับผมนะ ปึ๊บ โอ้โห SSR ครับ ตัวนี้อยู่ tier B นะครับผมนะ ผมขออนุญาตไปดูก่อนนะว่ามันอ๋อนี่ครับ สุ่มประมาณ60 roll นะคนมันจะการันตี SSR บวกเนาะแต่เราต้องสุ่มให้มันหลุด rate ให้ได้นะทุกคนนะโอเคผมมาสุ่มดูนะว่าจะได้ SSR บวกตัวไหนเนาะ มิงูมิครับผมเฮ้ย tier Triple S ครับทุกคนนี่มาแล้วครับแต่เราต้องหาตัวซ้ำให้ได้เนาะเพื่อขึ้น6ดาวนะครับผมนี่มาแล้วครับผม มันจะการันตีอยู่ที่60 roll เนาะทุกคนระดับ SSR บวกนะทุกคนนะเราต้องสุ่มให้ได้ภายใน70 roll ให้มันหลุด rate ให้ได้นะ นะครับ โอเคมันก็เล่นดีอยู่เนาะ เซนิสึครับผม tier A เนาะ ใช้แค่ตอนต้นเกมก็พอนะ ผมจะได้ประมาณนี้เนาะ มันการันตีอยู่ที่ roll ที่ 60 นะทุกคนนะ สำหรับตัวละครระดับ SSR บวกเนาะ ผมพามาดูครับผมได้ ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ อิจิโกะ SSR บวกมันจะแจกฟรีนะทุกคนนะช่วงต้นเกมเนาะ Tier S ก็เล่นได้อยู่แล้วก็ฟิเซอร์เนาะ Tier S นะแล้วก็ชอปเปอร์เนี่ยเห็นไหมครับ Tier S นะ ระดับ SSR บวกเนาะจะเป็นตัว heal นะครับเป็นทั้งได้ ทั้งแทงแล้วก็ heal เนาะ มี heal เลือดนะครับผมแล้วก็ได้เมงูมินะ Tier Double S นะครับผม ระดับ SSR บวกนะครับคอเลยเนาะ สำหรับใครที่สุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการหรือว่าตัวละครที่อยู่ใน tier สูงๆนะครับผมให้เรามารี ID เนาะสำหรับวิธีรี ID นะครับผมมันจะมีอยู่2วิธีนะครับ วิธีแรกครับผมให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ ตรงนี้ Switch Server เนาะให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับกดติ๊กเข้าไป ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ผมมาที่ New Server เนาะไม่งั้นก็มาที่ All Server ก็ได้ ให้เราเลือกได้เลยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์เนาะมันจะ เปิดใหม่เรื่อยๆนะทุกคนนะให้เราเลือกรีหาตัวละครได้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ เล่นถึงด่าน5-15เนาะไม่ต้องเล่นต่อนะครับนะออกมากรอกโค้ดรับของอะไรต่างๆได้ตัวกาชา70โลนะครับ ก็ให้เราไปสุ่มที่ตู้ กาชาเนาะ สุ่มให้ได้ SSR บวกนะครับให้ได้2ตัวเนาะ ให้มันหลุด rate ให้ได้นะครับผมเนาะถ้าใครดวงดีก็ หวานเจี๊ยบนะครับผมนะสำหรับวิธีการรี ID แบบที่1ก็แค่เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะ วิธีรี ID แบบที่2นะครับผมให้เรามาที่นี่ครับ เปลี่ยน Account นะเดี๋ยวตรงนี้กดติ๊กเข้าไปกด Confirm ครับ นี่ จากนั้นนะครับผมให้เรามาที่เปลี่ยนบัญชีตรงนี้ครับ กดเปลี่ยนบัญชีจากนั้นให้เรากดตรงนี้ นี่ กด ออกแบบนี้ครับกดติ๊กออกเลยเนาะ ให้เรานี่ครับล็อกอินแบบ guest ตรงนี้ครับเนี่ย ให้เรากดออกตรงนี้ก่อนนะเนี่ยกดกากบาทตรงนี้ออกก่อนนะลบอันเดิมออกก่อนเนาะ แล้วก็กดล็อกอินแบบ guest ถ้าใครเข้าแล้วยังเป็น บัญชีเดิมนะครับผมให้เรา กดลบเกมติดตั้งใหม่ไม่งั้นก็กดไปที่ลบข้อมูลทั้งหมดของเกมเนาะจากนั้นให้เราล็อกอินแบบ guest นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมนะ สำหรับที่รี ID เนาะอันนี้ผมจะไม่รีนะเพราะว่าผมได้เมงูมิเนาะ tier Double S มาแล้วนะครับผมนะอันนี้ผมต้องสุ่มให้ได้ตัวซ้ำเนาะ นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ วิธีการรี ID นะครับมีอยู่2วิธีนะครับผมนะ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ เปลี่ยนบัญชีเนาะสมัครใหม่ล็อกอินแบบ guest แค่นั้นเองนะครับผม สำหรับรีวิวระบบเกมนะครับผมทำไปแล้วเนาะสำหรับเกมนี้นะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามา อัพนะครับนี่เมงูมิเนาะ ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะ โอเค กดอัพไปก่อนครับ จะเล่นผ่านด่านดูเนาะอัพเลเวล20ก็พอแล้วนะ กดนี่จัดทีมอัตโนมัติครับนี่อยู่หลังสุดเลยโอเคกด challenge ไป นี่เห็นไหมครับชอปเปอร์เนี่ยเห็นไหมครับตัวฟรีเนาะเป็นตัว heal แล้วก็ตัวแท้งนะครับผมนะยืนหน้าเลยนะครับ กดเก่งบอกเลยนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนของเกม allstarwar เกมมือถือรวมตัวละครอนิเมะจากทีมต่อสู้ มาใหม่ของสโตร์ไทยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่าสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ